ซึ่งตอนนี้เราเห็นว่ามืดฝนมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่รถสายสีเหลืองข้ามทางหลวง เอ้ยไม่ใช่ทางด่วนฉลองรัชนะครับ ตรงแยกตรงนี้ครับนี่ข้ามมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะมาข้ามหัวเราตรงนี้แหละครับ ดูกันแบบใกล้ๆเลย นี่มาแบบนี้เลย ซึ่งเราจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองใกล้มากเลยนะ นี่ วิ่งข้ามเราไปเลย ฟ้าไปแล้ว ซึ่งไปสถานีหน้าอิมพีเรียลเวิลด์นั่นเอง ไปแล้วครับฝ่ารถติดข้างล่างเลย ถือว่ารถไฟฟ้านี่รวดเร็วกว่ารถข้างล่างแน่นอนเลยครับนี่ข้างล่างยังติดเงียกตรงนี้ไปนู่นแล้ว ไปรถไฟฟ้าดีกว่าเนาะ อีกฝั่งก็มาด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งชั่วโมงเร่งด่วน5 นาทีต่อขบวนเลย รวดเร็วกันไป